สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกๆท่านวันนี้ป้าพิมสวยสู้มะเร็งนะคะ พาไปฟินที่ร้านเดอะพุทธค่ะป้าพิมเนี่ยขับรถผ่านร้านนี้หลายครั้งแล้ว แล้วก็เห็นบรรยากาศร่มรื่นต้นไม้เยอะ ก็เลยตัดสินใจวันนี้มาลองใช้บริการที่นี่ เพราะนอกจากที่บรรยากาศจะสวยแล้ว เขายังมีร้านอาหาร และที่สำคัญมีกาแฟสูตรเด็ด เขาเคลมว่าเขาเป็น specialty coffee ซึ่งป้าพิมพ์ก็เป็นสาวกคอกาแฟอยู่แล้ว นอกจากนั้นยังไม่พอเขายังมีอาหารนะคะ สไตล์ยุโรป แอบ search ดูก็รู้สึกว่าหุยน่ากิน อ่ะ ลองตามเข้ามาเลยค่ะว่าร้านนี้เป็นยังไงบ้าง สวัสดีค่ะ หุยน่ารักอ่ะ ดูร้านที่ชอบมาก
ถ้าถ้าถ้าลูกค้าอยากทานแบบเป็นกาแฟแบบแนว specialty มันก็จะมีให้เลือกนะคะอันเนี้ยค่ะ
พี่ไม่อยากกินกาแฟเปรี้ยวอ่ะ
อ๋อแต่อันนี้จะติดเปรี้ยวหมดเลยค่ะส่วนใหญ่เป็น specialty เราคั่วอ่อนนะคะมันก็จะเออ
อ๋อคั่วอ่อนมันเลยจะทำให้เกิด
พอคั่วพอคั่วอ่อนก็คือจริงๆกาแฟมันเป็นเป็นผลไม้อะค่ะพอพอคั่วออกมาคือไม่ได้คั่วเข้มหรือคั่วไหม้อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะยังได้รสชาติของความเป็นผลไม้ของของมันอยู่มันก็มีกรดมี
อ่ะ
acidity ทำให้ออกเหมือนรสเปรี้ยวเหมือนเราทานคล้ายๆน้ำผลไม้อย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้นค่ะ
พอพูดอย่างนี้อยากกินกาแฟเปรี้ยวขึ้นมานะบัดดลอ่ะไหนลองไหนไหนเราต้องลองกิน specialty เขาเราต้องลอง
จริงๆกาแฟกาแฟเปรี้ยวคือมันไม่ใช่กาแฟไม่ดีอะค่ะใช่แต่ว่าอย่าง
อืมอะไรเห็นไหมพอมีความรู้ ก็เลยรู้สึกว่าอ้าวที่ผ่านมากินกาแฟอะไร
ใช่ค่ะ
วันนี้นะคะป้าพิมพ์ก็จะลองตัวนี
เนี่ยค่ะจะเป็นเป็นตัวนี้ตัวเนี่ยค่ะห้วยน้ำขุ่นเชียงราย
้ อ่าห้วยน้ำขุ่นเชียงรายเดี๋ยวมาดูกันซิว่า อร่อยสุนทรีขนาดไหนนะคะอ่าได้เมนูหนึ่งแล้วสบายใจ ชอบเครื่องกาแฟเขาดูรู้สึกว่ามัน
อันนี้เป็นเครื่องบดกาแฟ
เครื่องบดกาแฟดูแบบ colorful แล้วก็มีดีไซน์มากๆอ๋อทำสีเอง
ทำสีเองค่ะ ตอนแรกมันเป็นสีดำหมดเลย
อ๋อเข้าใจแหละมิน่าละดูดีมาก ชอบร้านที่มีดีไซน์อ่ะ กาแฟดริปเย็นนะคะ ที่บอกว่าเป็น specialty ก็คือว่าคั่วจากเมล็ดกาแฟที่แบบไม่คั่วเข้มเกินไป จะทำให้ได้กลิ่นของตัวกาแฟแล้วก็มีความเป็นผลไม้นะคะ อันนี้ที่เมื่อกี้เลือกมานะคะ เป็น กาแฟจากเมืองไทยที่เชียงรายชื่อว่าห้วยน้ำขุ่นโดยปกติป้าพิมอาจจะเป็นคนไม่กินกาแฟเปรี้ยวเพราะไม่ไม่ได้รู้ว่ารสชาติเปรี้ยวจากกาแฟอ๋อมันเกิดจากการที่ว่าเขาไม่คั่วมันเข้มจนเกินไปเพราะอยากให้สัมผัสได้ถึงรสชาติแล้วก็กลิ่นของกาแฟจริงๆนะคะซึ่งอันเนี้ยเขาก็ใส่ในเรื่องของ natural yeast ลงไปด้วยแล้วก็มีกลิ่นแบบเป็นผลไม้มีสตรอเบอรี่เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะสำหรับใครที่ชอบแบบกาแฟแบบออกเปรี้ยวๆหรือรสชาติผลไม้ก็อาจจะถูกใจกินแล้วก็ชื่นใจดีนะคะแต่สำหรับป้าพิมก็ ยัง ยังคงกลับไปกินกาแฟแบบเดิม <laughs> ที่เต็มไปด้วยกลิ่นแบบวานิลาหรืออะไรเงี้ยก็คือยังรู้สึกว่ารสชาติมันอาจจะยังไม่โดนป้าพิมเท่าไหร่มันเปรี้ยวไปหน่อย ก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนไม่ได้กินกาแฟมันกินน้ำผลไม้แต่ถามว่าคนที่ชอบกลิ่นชอบความลื่นลมชอบกาแฟแบบ รสชาติอ่อนๆก็น่าจะโดนใจค่ะเอาล่ะ ในมือนี้คืออะไร ป้าพิมรู้สึกเป็นเกียรติและขอบคุณมากๆเลยที่ได้รับศิลปะดูแลใจชุดนี้นะคะส่งมาจากมูลนิธิ Art of Cancer โดยคุณออยนะคะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยที่กรุณาส่งของขวัญชิ้นนี้มาให้กับป้าพิมคือของขวัญชิ้นนี้มันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการที่เราจะใช้ศิลปะนะคะในเซตนี้ในการบำบัดจิตใจของเรานะคะสำหรับผู้ป่วยมะเร็งส่วนใหญ่มักจะมีข้อกังวลความวิตกครุ่นคิดในเรื่องของจิตใจนะคะ อ่าทางนี้ทางมูลนิธิ Art of Cancer โดยคุณออยเนี่ยเขาก็เล็งเห็นตรงนี้เขาก็เลยร่วมกับแพทย์หญิงพัชรินทร์สุธาภิรมย์นะคะณพัทลุงในการผลิต ศิลปะชุดนี้ขึ้นมารวมถึงมีนักศิลปะเพื่อบำบัดนะคะเดี๋ยวนี้ก็มีนักศิลปะที่ทำงานศิลปะเพื่อบำบัดจิตใจมานะคะแล้วก็กรุณาส่งอันนี้มาให้ป้าพิมพ์ สวยน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าอ้ายดีใจจังเลยดิฉันต้องเก็บอันนี้ไว้ นะคะ ความน่ารักของคุณออยคุณออยก็บอกว่าส่งถึงพี่โอสวยสู้มะเร็งนะคะหวังว่าศิลปะดูแลใจนี้จะช่วยโอบอุ้มดูแลหัวใจ ให้พี่โอมีพลังสร้างสรรค์ชีวิตที่เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจสุขภาพกายสมดุลพลังงานที่ดีในการส่งต่อสิ่งดีๆให้กับผู้ป่วยมะเร็งต่อไปนะคะ ขอบคุณจากใจครั้งนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยว่าในกล่องนี้มีอะไร จะรีวิวของ art art ก็ต้องหาสถานที่ art art สวยๆจิบกาแฟแบบ art art ว่าแล้วก็อีกสักจิบหนึ่ง เปิดกล่องแล้วนะกล่องสวยอ่ะชอบเปิดกล่องมาเนี่ยนะคะ กล่องก็สวยถูกใจมากก็จะเจอหนังสือหนึ่งเล่มใหญ่ๆนะคะคงคิดว่าน่าจะเป็น guidebook แหละที่จะให้เราทำอะไรบ้าง การระบายส่องใจ นะคะ แล้วก็มีรวมถึงมีเวิร์กช็อปให้เราทำในเล่มได้เลยนะคะ เนี่ยชอบมากเลย ใครเคยเล่นบ้างไอ้ขูดสลากอ่ะ เขาก็จะมีแบบพอทำกิจกรรมเสร็จก็มีการทบทวนเนาะ อุ้ยดีดีอุ้ยมีของเล่นเยอะเลยอ่ะ ถ้าเราได้มีโอกาสเล่นกับคนที่เรา เอ่อในครอบครัวเราหรือว่าคนที่เรารักนะคะ มันน่าจะเป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยอ่ะ นอกจากบุ๊กแล้วนะคะ ก็ยังมีในส่วนของ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการทำเวิร์กช็อปก็คือกล่องดินสอสี ห่างไปนานเนอะอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ยจะห้าสิบแล้ว ไม่เคยได้จับดินสอสีมานานมาก ขอบคุณคุณออยอีกครั้งในการที่ทำให้รู้สึกว่าได้ย้อนวัยตัวเองนะคะ นี่ก็จะเป็นถุงที่ใส่ศิลปะ ข้างในจะเป็นเหมือนกับเป็นการ์ดแหละ คิดว่าคงใช้เล่นกับในบุ๊กนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีว่าเล่นยังไง ทั้งหมดนี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมารีวิวการเล่นดูสัก หนึ่งบทที่รู้สึกว่าชอบนะคะ ก็จะมีกิจกรรมตามสีนะคะ จะเป็นสีเขียว สีเหลือง สีฟ้า สีแดงนะคะ แต่ป้าพิมพ์เนี่ยเป็นคนชอบสีเขียว นะคะ แล้วก็ชอบระบายสี เพราะฉะนั้นกิจกรรมที่ป้าพิมพ์จะเลือกทำในวันนี้คือระบายส่องใจ เออ มันดูน่าสนใจนะคะ อยู่ในหน้า สิบเอ็ด อ่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำกิจกรรมระบายส่องใจไปด้วยกัน ก็เปิดมาที่หน้าระบายส่องใจนะคะ จากกระดาษที่เตรียมไว้ให้ในหน้าถัดไประบายสีให้เต็มกรอบสี่เหลี่ยมเลยนะ จะใช้กี่สีก็ได้เมื่อระบายเต็มแล้วจะพบกับข้อความหรือคำบางคำปรากฏขึ้นมา อ่ะ ลงมือทำกันเลยนะคะ รู้สึกเหมือนได้กลับไปทำงานในคลาสศิลปะเมื่อตอนอยู่สักประมาณป หนึ่งถึงป หก นะคะ หลังจากนั้นก็ไม่ได้แตะอีกเลย ในเมื่อเป็นคนชอบสีเขียวเราก็จะลงด้วยสีเขียวก่อนนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าเป็นคนไม่มีหัวทางศิลปะอย่าด่ากันนะ เสร็จแล้วนะคะ การระบายสีเต็มกรอบของป้าพิมพ์ ก็จะพบกับข้อความหนึ่งที่เขียนว่าเสียดายนะคะ ทีนี้เราก็มาดูกันนะคะ ในหน้าถัดไปก็บอกว่ามาทบทวนกันสักนิด เธอรู้สึกอย่างไรขณะระบายสี แวบแรกที่เห็นคำปรากฏขึ้นมา รู้สึกอย่างไรนะคะ คำนั้นเกี่ยวข้องหรือเชื่อมโยงกับเรื่องราวของเธออย่างไรบ้าง จดบันทึกเท่าที่เธอต้องการหากเลือกได้ เธอหวังจะเห็นคำใดที่ปรากฏขึ้นมาแทนที่คำว่าเสียดาย เมื่อคิดคำนั้นออกแล้ว เธอสามารถเขียนทับลงบนกระดาษได้เลย หากมันทำให้เธอรู้สึกผ่อนคลายขึ้น อ่ะล่ะ ทีละหัวข้อเนาะ ข้อแรกเลยถามว่ารู้สึกอย่างไรขณะระบายสี มันเป็นช่วงเวลาที่เหมือนเราได้อยู่กับตัวเอง แล้วก็อยู่กับงานข้างหน้า ใจจดจ่ออยู่กับตรงนั้น มันเหมือนเราได้ฝึกสมาธิอย่างหนึ่ง ในทางพุทธศาสนานะคะ การมีสมาธิไม่ได้หมายถึงการสวดมนต์นั่ง เขาเรียกว่าอะไรอะนั่งวิปัสสนากรรมฐานอย่างเดียวนะคะ หมายถึงการที่เราเอาใจของเราเนี่ยไปจดจ่ออยู่กับสิ่งสิ่งหนึ่ง เป็นระยะเวลาหนึ่ง เพ่งพินิจอยู่แบบนั้น เหมือนอย่างที่ว่าพิมพ์ใช้เวลากับการระบายสีเมื่อกี้ก็ถือเป็นการทำสมาธิ สิ่งที่รู้สึกได้คือความมีสมาธิ แล้วก็อยู่ข้างหน้า อยากมุ่งมั่นทำให้มันดี เหมือนใส่ใจกับสิ่งที่กำลังทำนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความรู้สึก ที่ได้นะคะ ว่ามีสมาธิแล้วก็ โฟกัสนะคะ คำใดที่หวังว่าจะขึ้นมาแทนคำว่าเสียดาย ป้าพิมพ์อะนึกออกขึ้นมาทันทีเลยว่าอยากเห็นคำว่าอะไรที่ขึ้นมาทดแทนคำว่าเสียดาย มาดูกันว่าป้าพิมพ์อะ นึกถึงคำไหน เขาบอกให้เขียนทับลงไปในกระดาษได้เลยนะคะป้าพิมพ์ก็จะเลือกใช้สีที่แตกต่างกันนิดนึง เขียนทับสิ่งที่ป้าพิมพ์รู้สึก ป้าพิมพ์นึกถึงคำว่าความสุขใจค่ะ ความสุขใจเนี่ย มันทำให้เราผ่อนคลาย แล้วมันเหมือนกับเป็น คำวิเศษอะ ที่พอเราคิดว่าฉันมีความสุข มันเหมือนเราเสกใจเราได้ ที่จากกำลังคิดวิตก คุ้นคิดหรือว่า มันทำให้เราดึงสติกลับมาอยู่กับตัวเราเองว่าเอาอีกละ เครียดอีกละ เครียดในสิ่งที่เรายังไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือเครียดกับเรื่องที่เรา กังวลหรือบางเรื่องถ้าเราแก้ไม่ได้เราก็ไม่ต้องเครียด เพราะยังไงเราเครียดไปเราก็แก้ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราพยายามนึกถึงคำว่าความสุขให้ติดปากให้ติดใจ นะคะ แล้วความสุขที่ป้าพิมพ์นึกถึงอ่ะ มันก็คือความสุขเล็กๆน้อยๆ เช่นการได้นั่งระบายสีอยู่ในร้าน ที่รู้สึกอบอุ่นร่มรื่นไปด้วยต้นไม้บรรยากาศดีๆเสียงเพลงเพราะๆเบาๆมันทำให้เรารู้สึกผ่อนคลาย การจิบกาแฟดริปเย็นนะคะ มันก็ช่วยให้เราผ่อนคลายนี่แหละคือความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตที่เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีได้ ไม่ว่าคุณจะมีฐานะทางการเงินยังไง คุณจะทำงานอะไร ทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงความสุขได้ทั้งนั้นโดยเฉพาะผู้ป่วยมะเร็งนะคะ พยายามหาความสุขเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองในทุกๆวันในทุกๆช่วงเวลานะคะ แล้วความสุขที่ป้าพิมบอกมันเป็นคำวิเศษเนี่ยมันจะสร้างสิ่งวิเศษให้เกิดขึ้น เชื่อป้าพิมลองดูค่ะ จิตใจคุณจะเต็มไปด้วยความสุขที่คุณสร้างได้ด้วยตัวคุณเอง ป้าพิมก็สัมผัสได้นะคะว่าในเล่มนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่ส่งต่อความสุขบำบัดใจได้จริงๆ แล้วก็เป็นเล่มเดียวเนี่ยมีนั่งอยู่คนเดียวเนี่ยนั่งเองเล่นเองทำเองก็มีความสุขได้ค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ดูแลเยียวยาจิตใจ และสร้างความสุขให้กับตัวเองได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ขอบคุณมูลนิธิ Art of Cancer อีกครั้งนะคะ แล้ววันนี้นะคะก็เป็นอีกวันหนึ่งที่รู้สึกอิ่มเอมใจมากๆเลยที่ได้มาที่ The Put นะคะ เป็นสวนการ์เด้นที่สวยมากนะคะ แล้วก็เข้ามาข้างในก็ได้มากินกาแฟอร่อยๆที่ร้าน Plantation นะคะ เป็นร้านกาแฟแล้วมีอาหารขายด้วยกิฟเก๋มาก แล้วก็กาแฟมีรูปแบบพิเศษเยอะแยะมากมายสำหรับคอกาแฟนะคะ แนะนำเลย แล้วถัดไปอีกมุมหนึ่งนะคะ ใครที่ชอบอาหารทะเลแนวฝรั่งนะคะก็มีด้วยนะคะ รับรองใครที่ผ่านมาแถวนี้แล้วอยากหาสถานที่สงบสงบในการนั่งอยู่กับตัวเอง รับรองที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอน วันนี้ก็อิ่มเอมใจมาก แล้วก็จบภารกิจในวันนี้ละ ขอปิดคลิปณร้าน Plantation ตรงนี้เลยนะคะ เจอกันในคลิปต่อๆไป สวัสดีค่ะ วายย่อ